สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องฮีงกี้ลิ้นซิ่งนะคะพี่ฮิงขโมยรถตาตุงไปยกล้อเล่นอีกแล้วนะคะตอนนี้ เตรียมกำลังจะออกเดินทางไปแล้วนะคะกำลังรวมตัวกันอยู่ ไปไหนนอนี่ ตอนนี้ก็มีรถมาอีกเรื่อยๆนะคะ มากันเยอะแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้มันคำมันไม่ใช่ประโยคดิ
พวกเขาโกนหนวดแล้วเนี่ย
เสี่ยหมูไปไอแซมร้านกาแฟไอแซมอกหักไปเนาะ
เออไปไงแซมร้านกาแฟเขาบอกมีแฟนเลย ตอนอื่นไปว่าโสดโสด
เออ
เสี่ยหมูไปปุ๊บ
เออ
มีแฟน
มีแฟนเลยเนาะ ตัวไอแซมมันตัวไอแซมมันอึนนึ่งกลุ่มทุกวันเนี่ย
ไอแซมมันไม่เคยไปตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันไม่เคยไปที่ไหน
ใครไลฟ์สดอยู่วะมาพูดเผาอะไรกันตรงนี้ เดี๋ยวจบไลฟ์สดแล้ว ไอ้ที่ไปไอเสียมันเสียหมูไปไอแซมทีเดียวเนาะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าเราไปอ่ะ
เกี่ยวยังวะ
เขาบอกว่าเขามีผัวแล้ว ไปก็ไปอีกเลย
เดินไปไหน
มันเออเลยจนเมื่อเช้านี้รถสตาร์ทไม่ติดเนาะ พ่วงแบนมาสามลูกมาติดเนาะ
บักจอก
มึงหลายโจ๊ก
บักควาย
โจ๊กกูล่ำในแม่กระบอง
เฮ้ยสิกล้องเยอะ เขาให้ไปไถนาไม่ไปนอน
ไปนอนแม่ขาค่อย
ไปนอนกินน้ำโค้กสบายใจเย็นเฉิบ
อยู่ไหน
อยู่ตะจงเอาอยู่ตะลุมปุกอื่นไปนอนใช่
ทำไมไม่เอามาลงโคลน
ไปนอนกินโค้กสบายใจเย็นฉึบไปไหนสวัสดีค่ะ
ตั้มไปรออยู่นู่นเลย
สวัสดีครับ
โรงเรียนหน้าโรงเรียนนนท์เจริญเด้อ ไปทางไหนไปทาง ถนนน้อยก็ได้ ไปทางถนนน้อยแล้วก็เข้าไป หินลาดก็ได้
ตกลงจะไปทางไหนนี่โคกของล้อ
ไปทางนี้เลย
ถนนน้อยหินลาดเลยตรงไปเลยหินลาดแล้วก็
ถนนน้อยถนนน้อยโคกใหญ่ก็ได้
โคกใหญ่ก็ได้โคกใหญ่
ไอ้โทรถามรถเมโทรนี่มันตัดได้ไหม ร้านเขาตัดได้ไหม
อีรถเพิ่งออกไปเมื่อกี้เองจะไปถึงอะไรเร็วแต่วู้ เขาไม่ได้ขับรถไปช่างเหี่ยวหรอกเด้อจะไปถึงเร็วขนาดนั้นน่ะ นี่ครับ ว่าไอ้นี่แม่งได้เสื้อมาใส่ไม่หยุดไม่หย่อนเลยแม่ง <laughs> เสื้อตัวเองไม่มีแจกเสื้อคนอื่นใส่ไม่หยุดไม่หย่อน
อุ้มไหวนี้ เออ
น้ำหนักลงเนาะ แซมมา อกหักเพราะรักฝ้าย ดีกว่าฝ้ายไม่ได้รัก อ้อ
ไป
อ้อ อ้อ
อ้าวเจ็บเลยมึงบอกโจ๊ก
กระตุ้งไปไหน
โทรศัพท์มันพังเหรอ
ไปไหน ไปไหน กระตุ้งไปซื้อโทรศัพท์ไหนแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว หูเปื้อนอะไร หู
ว้า
ว้า
เกียร์
ขี้หายโพด มานี่มานี่มีกระดาษเปียกอยู่ เนี่ยแกล้งเขาไปเยอะสมหน้า <laughs> โดนว่าง เอิงเอิง อุ้งอุ้งคำเมียเก่า เองเช็ดหูดีๆสิมีทิชชู่ไหม
ก็เอาไปเลยจ้ะ
อือฮึ
ไปโทรมาก่อน
อ่ะ เช็ด จริง เช็ดหู เช็ดดีๆ ออกเดินทางแล้วจ้า โอ้โหตะลุมเลย ไปไหนกันนี่ ไปนนเจริญ
อู้ดินเต็มเลยนะอ้วน
โอ้ แกล้งเขาไปเยอะ เดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่เราเอาน้องมะนาวไปทำบุญ ที่บ้าน โพไซทองครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดี34คนดูครับ สวัสดีครับ เราจะดันกันไปนะพี่น้อง
นั่นแหละ
ดันรถเสียหมูนี่แหละ
ดันตูดเข้าไปอ่ะ
เราจะไปเรื่อยๆแล้วเราไม่รีบครับพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่สุดหล่อสวัสดีครับ
หล่อตรงไหน ขอถามนิดนึง
คือเด็กๆแกชอบนะจ๊ะด้านท้ายเลย
ขวัญใจเด็กน้อย นำขบวนโดยน้องม้าขาว
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ขอยาวๆได้ไหมอะ ใครนำ
นู่นไปแล้ว
ไปแล้ว ขอยาวๆได้ไหม
ไม่ได้นะพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
FC พัทลุงขอบคุณครับ
FC ไซงามซิตี้ค่ะ ช่างเอี่ยว
สวัสดีครับดันดันดัน ดันอยู่พี่น้องโอ้โหขึ้นเนินขึ้นเนิน เอาตรงนี้จะไม่มีสัญญาณนะพี่น้องนะ
ดันแต่ไม่ทันเขาเด้
ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ โอ้เอารถมาจอดมาช้าเลยพี่น้องนะมีคนเข้ามา สั่งหินสั่งทรายด้วย
โอ้
สวัสดีครับ MC นครพนมครับขอบคุณครับ ครับ ขอครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ